ทุกคนครับ นี่เป็นสัตว์ป่าหายากอีกชนิดหนึ่งที่นำมาวาดที่กำแพงของโรงเรียนครับ สัตว์ชนิดนี้เขาเรียกว่ากระรอกดำหรือบางคนเรียกว่าพญากระรอกดำ มันเป็นกระรอกตัวใหญ่นะครับ ตัวโตๆหนักประมาณโลครึ่ง ตัวใหญ่มากแต่มันก็เป็นสัตว์ที่ เสี่ยงจะสูญพันธุ์แล้ว ตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้วครับ เพราะว่าคนเนี่ยเอาไปทำอาหารหมดนะครับ เป็นอาหารป่าเลยครับ ผลงานชิ้นนี้ก็ วาดโดยคุณครูจิตรกรครับ เป็นศิลปินฝีมือดีของโรงเรียนอีกท่านหนึ่งครับ นี่เป็นกระรอก ที่ใส่รายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ที่ข้าหน้าก็มีออกซี่ซ้ำๆนิดน้อยนะครับ ดวงตาครูจิตรกรก็ใส่แววตาของมันให้มันแววมากขึ้นครับ ตัวลักษณะตัวก็สีดำทองสีขาว ตัวใหญ่มากเลยครับ นี่คุณครูจิตรกรกำลังใส่รายละเอียดเส้นขนของมัน ใส่ขนที่หาง ใส่แสงให้กับขนเพื่อที่จะให้ดู เหมือนของจริงมากขึ้นครับ เป็นไงครับหลังจากวาดเสร็จแล้วสวยงามมากครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ